อะโถโถโถ ทุกคน มา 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 แลงนี้ครับ แลงนี้ น้ำเงี้ยวครับ น้ำเงี้ยว โอ้โห ดูนะครับ น้ำเงี้ยวครับ น้ำเงี้ยวของแต๊ของเจียงฮายเฮาเลยนะครับ พริกน้ำเงี้ยวก็ต้องของเจียงฮายนะครับ จิ๊นหมูก็ต้องเจียงฮาย เลือดไก่ก็ต้องเจียงฮายนะครับ และตี้สำคัญตี้สุด คนเยียะก็ต้องเจียงฮาย นี่แหละครับ น้ำเงี้ยวเจียงฮายของแต๊แล้วครับผม โอ้โห ผ่อแล้วครับ ตึงจิ๊น ตึงเลือด ตึงหมู มันต้องโอ๊ะโอ๊ะจะอี้นะครับ สวัสดีครับ ปี้ๆ เพื่อนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สู่ช่องครัวอยู่ดีกินหวานครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูของกิ๋นเมืองครับ ตี้เป๋นเมนูสำหรับชาวเชียงรายของแต๊เลย นั่นก็คือน้ำเงี้ยวครับ แต่ตอนนี้ก็ค่ำละ แต่เราจะต้องใช้เวลาในการทำน้ำเงี้ยวเนี่ย มันต้องทำอย่างน้อย 1 ชั่วโมงขึ้นไป มันถึงจะอร่อยครับ ทำแป๊บเดียวเนี่ยมันบ่ค่อยอร่อยสักเท่าใด แต่ร้านก๊าเปิ้นสามารถทำได้ภายใน 10 นาที 20 นาทีก็อร่อยได้ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน แต่เราจะทำแบบออริจินอลจริงๆ มา ตอนนี้เราจะมาต้มน้ำกั๋นก่อนนะครับ ต้มน้ำหื้อเดือดจะอี้เลยเนาะ แล้วเราก็จะใส่นะ น้ำเงี้ยวนะ น้ำเงี้ยว วันนี้จะใส่น้ำเงี้ยวนะครับ เราจะทำน้ำเงี้ยว ใส่กระดูกลงไปก่อน นี่ ตึงกระดูกตึงจิ๊นนะครับ อันนี้เป๋นกระดูก ซื้อมา 2 วันละนะครับ ก็เลยอันมาทำน้ำเงี้ยวมันจะเหมาะขนาดนะครับ ถ้าอย่างก็จิ๊นเจิ้นอย่างนี้เก่าๆ หน่อยนะ มาทำน้ำเงี้ยวมันตึงเปิงขนาดอะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือครับทุกคน วันนี้เป๋นเกลือเม็ดนะครับ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใส่เข้าไป นี่ เรียบร้อยปุ๊บ เฮาปรุงเลยนะครับ เฮาจะปรุงเลย เพราะว่าเฮาจะต้มน้ำมันไว้เมินๆ นะครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ใผบ่เกยใส่ลองใส่ผ่อนะครับเน่อ แล้วตี้ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสครับ ใส่ไปเต้าตี้อยาก และแหมอันตี้ต้องใส่นั่นก็คือผงปรุงรสนะครับ หรือใผจะใส่อันเป๋นอย่างก็ซุปก้อนก็ได้นะครับ ซุปก้อนก็ได้ ผงปรุงรสก็ได้นะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ตี้สำคัญก็คือใส่ผักหอมเข้าไปหนึ่งอย่าง คือฮากผักป้อมนะครับ วันนี้บ่ได้มัดนะ แล้วเฮาจะทำหื้อน้ำมันมี เขาฮ้องว่ามีลูกเล่นเนาะ มีลูกเล่น มีรายละเอียด แหมก็ใส่เข้าไปครับ หมูสับ ใส่เป๋นเบ้อเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ครับ ปิดฝาครับทุกคน เฮาจะใจ๊เวลาต้มแบบนี้ประมาณ 40 นาที แล้วเดี๋ยวเฮาจะมาจิม แล้วเฮาก็จะมาปรุงแหมรอบนึ่ง แล้วก็จะใส่ส่วนผสมของ ส่วนประกอบตี้เป๋นน้ำเงี้ยวนะครับ วันนี้จะทำแปลกๆนิดนึงเนาะ เพราะปกติแล้วเวลาเฮาทำน้ำเงี้ยวเนี่ย เฮาจะต้องคั่วพริกนะครับ คั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากระดูกเข้าคั่วนะครับ เอาจิ๊นเข้าคั่ว แต่วันนี้เฮาซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวแบบเปิ้นคั่วแล้วนะครับ เปิ้นคั่วแล้ว มันก็จะหอมพิเศษเลย เพราะว่าเปิ้นบอกว่าบ่ต้องคั่ว ต้มน้ำใส่ไปได้เลย แต่ต๋อนนี้คือเฮาต้องก๋านน้ำซุปก่อน เดี๋ยวเฮาได้น้ำซุปปุ๊บ เฮาถึงจะมาใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับ แหม 40 นาทีเจอกั๋น แต่ในช่วงนี้นะครับ เวลาเฮาต้มไปเรื่อยๆ เอาดูแหมกำเนี่ย เฮาต้มไปจี้ น้ำคาวมันขึ้นเนาะ น้ำคาวกระดูกพวกนี้มันขึ้น เฮาก็แตวนะครับ เฮาก็ก่อยแตวออก แตวออก น้ำมันลดก็เติมน้ำลงไปนะ ส่วนฟองคาวของมันก็ต้องเอาออกตวยนะครับ เอาออกตวย บ่ต้องแบบอยากหื้อมันนัวๆ บ่ต้องครับ ตักออก น้ำมันลดก็เติมน้ำลงไป ต๋ามนี้ครับ เดี๋ยวเฮามาปรุงกั๋นครับ อ่ะ มา ต๋อนนี้ก็น้ำก็ถือว่าเจ้มจ้นแล้วนะครับทุกคน นี่น้ำซุปกระดูกนะครับ กระดูกก็เริ่มปุละ ไป เรามาปรุงกั๋นดีกว่า อย่างแรกครับตี้เฮาจะใส่ก็คือ น้ำพริก น้ำพริก อันนี้ซื้อสำเร็จได้เลยนะครับ บ่ต้องตั้งหน้าตั้งต๋าต๋ำคนเดียวหรือปั่นนะครับ ซื้อสำเร็จเอาเต๊อะนะครับ แล้วเฮาก็มาปรุงตี้เฮาถูกใจ๋เอานะครับ นี่พริก เป๋นพริกน้ำเงี้ยวนะครับ ถุงนี้ก็ 20 บาทเอง แล้วก็เฮาก็มาใส่เลือด อันนี้เป๋นเลือดไก่นะครับ นี่เลือดไก่ ขออนุญาตหยิบเอานะครับ เป๋นน้ำ นี่ครับ โอ๊ะโอ๊ะ ใส่เข้าไป อันนี้สับแล้ว นี่เป๋น เขาฮ้องว่าหยังก่อ เป๋นมื้อสองของอุ้ยคำนะครับ อุ้ยคำแก๋งไปแล้วนึ่งหม้อ มันเหลือแหมหม้อนึ่ง ก็เลยซื้อต่อมาครับ เป๋นมือสอง แล้วก็สูตรสำหรับคนทำน้ำเงี้ยวจริงๆ ต้องใส่เลือดด้วยนะครับ เลือดสดใส่เข้าไป พรุ่งนี้ยายก็จะมาด่าเหมาะเลอะเทอะนะครับ และที่สำคัญ น้ำเงี้ยวก็ต้องใส่ดอกเงี้ยวนะครับทุกคน นี่นะ จะต้องใส่ดอกเงี้ยวนะ หรือถ้าภาษาบ้านปี้หนานเกิ้มก็ฮ้องดอกงิ้วนะครับ นี่ใส่ดอกงิ้วตวย ดอกงิ้วนี่มีสรรพคุณเป๋นยาระบายนะครับ ใผตี้ถ่ายบ่ออก บอกเลยว่าหื้อไปกิ๋นน้ำเงี้ยวครับ รับรอง 1 วันเห็นผลเนาะ แล้วก็ตี้สำคัญคือเฮาต้องใส่บะเขือส้มตวย บะเขือส้มก็จะเป๋นบะเขือส้มน้อยนะครับ บะเขือส้มแก๋ง อันนี้จะอร่อยเนาะ ถ้าใผอะ แต่ถ้าบ่มีก็ใจ๊บะเขือส้มตี้เฮาไว้ยำ บะเขือส้มแก่นใหญ่นั่นก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันบ่มีนะ แต่ถ้ามันมีก็แนะนำเอาเป๋นบะเขือส้มน้อยนี่นะครับ โอเค ต่อไปก็ก๋นครับทุกคน ตรงนี้เฮาบ่ได้เอาพริกน้ำเงี้ยว แต่เอาน้ำตังนอกเนาะ เฮาใส่ไปเป๋นก้อนจะอี้นะครับ เพื่อความชัดเจน หื้อปี้ๆเปื้อนๆได้หันนะครับ เฮาก็ตี๋ เป๋นไดครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มเจ้มจ้นขึ้นมาละ โอเคครับ เดี๋ยวขอหื้อเลือด เขาฮ้องว่าหยัง เลือดสดสุกแหมก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 5 นาทีถึง 10 นาที เดี๋ยวเลือดสดมันสุกแล้ว เฮามาจิม จิมแล้วเฮาจะปรุงแหมรอบนึ่ง แต่ตะกี้คือรสชาติตี้เฮาปรุงรอบแรกนั้นก็โอเคแล้วนะ น้ำมันหวานละ แต่ถ้าเฮาใส่พริกใส่หยังเข้าไป ใส่ส้มใส่หยังเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีรสชาติตี้แปลกไปแหมหน้อยนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็ตบตบตบด้วยตี้ก๋านปรุงแหมใหม่แหมรอบนึ่งครับ อ่ะ ตะกี้เฮาใส่หมูสับไปบ่ปอ เฮาจะต้องมาปั้นเป๋นลูกจิ๊นแหม มา หมูสับนี่เฮาต้องปรุงนะทุกคน ใผจะใส่แบบสดๆนี่มันบ่แนะนำ เฮาปรุงหื้อหน่อยนะครับ ซอสฝาเขียว ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็เกลือครับ แล้วก็ขยำหื้อเน่อ หื้อมันเข้ากั๋น มันจะได้บ่ค้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเฮากิ๋นเนี่ย มันจะได้มีรสชาติ แต่ถ้าเฮาแบบใส่กับหมูสับไปเลย ถามว่าได้ก่อ ก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าจะอี้มันจะมีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับ ทุกคำมันต้องอร่อย ทุกคำมันต้องร้ายกาจขนาดไหน แค่นี้แหละ มา เปิดเลย เปิดหม้อเลย โอ้โห โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้โห สวยงามอลังการ มา เอามาปั้นครับ ขออนุญาต
เอาถุงออก
ฮะ
เอาถุงออกเลย
ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเพื่อนๆ
จ้อนเนาะ เออ
เอามือเนี่ย เอามือเนี่ย เนี่ยกิ๋นคนเดียวครับ ปั้นใส่เป๋นก้อนเป๋นก้อนไป แก่นน้อยแก่นใหญ่ก็ปั้นเข้าไปครับ นี่ แต่ถ้าใผใส่ ใผมักตี๋นไก่ก็ใส่ตี๋นไก่ก็ได้เนาะ แต่ถ้าใส่ตี๋นไก่น้ำมันก็จะเพ้อขึ้นมาแหมหน่อย เพ้อก็คือมันจะนักขึ้นแหมหน่อยนะครับ ปี้หนานเกิ้มจะบ่ค่อยปั้นเป๋นจ๊าเป๋นนะสักเต้าใดครับ ใค่หื้อมันแบบแตกๆ แหมตวย เวลาเฮากิ๋นเฮาตักเนี่ยมันจะได้มีทุกช้อน ก็คือจะได้มีจิ๊นทุกช้อนเลย ใส่เข้าไปทุกคน อันนี้หมูสับ 50 บาทนะครับ หมูมี 20 เนาะ มันมี 30 มันเลยดูสีนักหน่อยนะครับ ตี้เฮาไปซื้อมาเนี่ย มันได้หลายหลาย โอ้ หอมซอสเลยครับทุกคน หอมซอส หอมซอส เอ๊ะ ปิดฝาแหมกำเนาะ หื้อจิ๊นมันเซ็ตตั๋วครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาค่อยปรุงรสรอบสุดท้ายกั๋น อ่ะ มา น่าจะได้เป๋นช่วงเวลาสุดท้ายของก๋านจะทำต้มน้ำเงี้ยวแล้วครับ ทุกคนมาดู โอ้ย นะครับ คนแหมกำนึ่งก่อน พอเต๊อะ น้ำเงี้ยวของเฮา คาคลั่งไปด้วย จิ๊น แล้วก็จิ๊น แล้วก็จิ๊น เถอะ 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 อ่ะ มาจิ้มกั๋นก่อนนะครับ มาจิ้มกั๋นก่อนว่ารสชาติเป๋นจาใด ปากก็องค์โคลงขนาด รสชาติครบรสเลยครับ <coughs> แต่เฮาจะหื้อมันเป๋นน้ำเงี้ยวเจียงฮายของแต๊ เฮาบ่ได้ลืมใส่อันนี้ครับ นี่ทุกคน น้ำเงี้ยวเจียงฮายของแต๊จะต้องมีนะครับ นั่นก็คือเต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ หรือเป๋นถั่วเน่าแอ๊บก็ได้นะครับ ถั่วเน่าสดตี้เปิ้นเป๋นถั่วเน่าแอ๊บนั่นนะ แล้วก็หรือจะตำถั่วเน่าแผ่นใส่ก็ได้นะครับ ใส่ลงไป อันนี้คือสูตรเจียงฮายมันต้องมีนี่แหมหน้อย จริงๆมันเป๋นถั่วเน่าเนาะ แต่เฮามีเต้าเจี้ยวก็เอาเต้าเจี้ยวก็ได้ กลิ่นมันจะได้บ่แรงเต้าถั่วเน่านะครับ แต่ตะกี้รสชาติมันจ๋างเผ็ดไปหน่อยนะครับ เฮาก็ใส่พริกป่นไปเลยครับ ถ้าเฮามีพริกขนมเส้นอยู่ก็ใจ๊พริกน้ำเงี้ยวนั่นก็ได้เนาะ ตอนนี้พริกน้ำเงี้ยวเฮาหมดละ เฮาได้มาแค่ถุงเดียวนะครับ เฮาแก๋งแบบ เฮาทำน้ำเงี้ยวแบบเฉพาะกิจมากนะครับ นี่ขนาดเฉพาะกิจนะทุกคน เพราะว่าเครื่องครัวเฮามีเกือบครบแล้วครับ มันขาดก้าพริกน้ำเงี้ยวกับอันจิ๊นอันนั้น นอกนั้นเฮาก็ในตู้เฮาก็จะมีครบละ มา จิ้มแหมกำ แต่ตะกี้ถ้ารสชาติทั่วไปก๋างๆนี่ปอแล้วนะครับ ส่วนปี้หนานเกิ้งมันต้องติดเผ็ดนิดนึงเนาะ ติดเผ็ดนิดนึง เพราะว่านี่บ่ได้ทอดพริก บ่ได้ทอดพริก เหมาะ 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 ฮ้อน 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 อ่ะ ปอแล้ว ปอแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ สูตรก๋านทำอาหารไทยก็ต้องใส่ผักป้อมต้นหอมโรยบนน้ำแก๋งของเฮาเหียหน่อย เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟจ้า อื้อหื โอเคนะทุกคน เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มจะขออนุญาตตักใส่ในถ้วย แล้วก็เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นตี้โต๊ะสังหารเลยว่าจะโอ่งเขาลงขนาดไหนสำหรับถ้วยแก๋งน้ำเงี้ยววันนี้ครับ มีน้ำเงี้ยวแต่อาจจะบ่ครบ 100% เนาะ เพราะบ่ได้ซื้อถั่วงอกนะ ถั่วงอกก็บ่ตัน เปิ้นเฮาซื้อมาแลงมันจะบ่ตันละ บ่มีใผเอาถั่วงอกมาขายมาแลงนะครับ ส่วนมากถั่วงอกเปิ้นจะขายเมื่อเจ๊า เพราะมาแลงมามันจะลู่เขียวละเนาะ มันจะลู่ เขาฮ้องว่ามันจะเปลี่ยนสีแล้วมันจะเหม็นเขียว เริ่มบ่ค่อยลำละ ส่วนมากเปิ้นจะซื้อกั๋นเมื่อเจ๊า ไป เจอกั๋นตี้ร้านสังหาร อะโถโถโถ ป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮาทั้งหลายแหละนะครับ กับเมนูวันนี้ครับ น้ำเงี้ยวคนเจียงฮายทำ บ่เอาน้ำเงี้ยวเจียงฮายแล้วครับ เพราะว่าครั้งแรกตี้เกยทำมา มีดราม่าเล็กน้อยว่า แต๊กะ เป๋นน้ำเงี้ยวเจียงฮายแต๊กะ อี้เนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เป๋นน้ำเงี้ยวคนเจียงฮายทำ วงเล็บคนเมืองพานแหมต่างหาก ต๋อนนี้ครับ ถ้วยน้อยนี่ อันนี้แม่บ้านเปิ้นจะเอาไว้กิ๋นกับข้าวนะครับ นี่ จ้ำกิ๋นกับข้าวนึ่งเหมาะขนาดทุกคน นี่เลยนะ ส่วนอันนี้ของปี้หนานเกิ้มครับทุกคน บ่เล็กบ่เล่นนะครับ ถ้วย 50 บ่ขายนะนี่นะ มา เฮาต้องมาปรุงกั๋นก่อนเนาะ น้ำเงี้ยวมันมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมาย ตะกี้เฮาได้บอกกั๋นแล้วว่า เฮาบ่ได้ซื้อถั่วงอกมา เพราะมันแลงแล้ว ไปยื้อผ่อมันเขียวครับทุกคน ถั่วงอกมาแลงมันจะเขียวนะครับ เครื่องเคียงตี้เฮาจะกิ๋นตวยอย่างแรกก็จะมี นี่เลยครับ ผักดองเนาะ ผักดองนี่แนะนำว่าจิ้มเหียก่อนนะครับ จิ้มเหียก่อนว่ามันเก็มล้ำกา มันส้มล้ำกา หรืออย่างใด หรือถ้าบ่อั้นก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำเหียสักน้ำสองน้ำก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ผักป้อมต้นหอมครับ อุย โอ้ อันนี้ของแม่บ้านนี่ใส่ นี่ก็ อ่ะ ใส่นิดหน่อยนะครับ ใส่หม้อปอเป๋นยาเนาะ ใส่ผักป้อมตวย แล้วก็จะมีมะนาวไว้บีบตวยนะทุกคนนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ หอมเจียวเนาะ วันนี้ปี้หนานเกิ้มขออนุญาตบ่ใจ้เป๋นหอมขาวนะทุกคน อันนี้เป๋นหอมแดงเจียวนะครับ พอดีว่าอัน อะหยังก็กิ๋นอัน
หอย
หอยนางรมนะครับ มันเหลือก็เลยเอามา ก็เลยบ่ได้ซื้อหอมเจียวมาสักกำ เลยบ่ได้เยียะตวย มันค่ำแล้วทุกคน เอาหอมแดงเนี่ย อุยก็ได้ มันลำอย่างเดียวกั๋นนั่นน่ะ แต่มันอาจจะเหนียวนิดนึง มันจะบ่เหมือนหอมขาวเจียว ถ้าหอมขาวเจียวมันจะบ่ปอใค่เหนียวนะครับ แต่หอมแดงเจียวเอาใส่น้ำอี้มันเหนียวนิดนึง แต่เฮาเผื่อความหอมใส่ไปหน่อยนี่ แล้วก็ยังบ่ได้จิ้มนะ หมายความว่าใส่ครัวนี่บ่ได้จิ้ม แต่น้ำมันอร่อยละ เฮาก็จะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปแหมหน่อย จากมันเปรี้ยวมันมีเปรี้ยวดอกงิ้วเนาะ อันดอกงิ้วก็ออกรสส้มนะครับ แล้วก็มีเมือก มีสรรพคุณเป๋นยาระบายเนาะ แล้วก็มีบะเขือส้มนะ บะเขือส้มก็ออกส้มละ น้ำก็จะส้มๆ ปะแล่มปะแล่มนะครับ มีความกลมกล่อม แต่เฮาจะต้องเติมน้ำมะนาวลงไปตวย ชอบส้มนักก็ใส่นัก ชอบส้มน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แล้วตี้สำคัญต๋อนนี้ เฮาจะกนจะใดอี้ก่อนเหียกำเต๊อะ อ่ะ หื้อผ่อแหมกำ ปี้ๆ เปื้อนๆ โอ้ย เฮาจะกนอย่างใดอี้เต๊อะ ขอถามกำ ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย เนี่ย เฮาบ่กนแล้วเนาะ กิ๋นไปต๋ามเนี่ยเนาะ กิ๋นไปต๋ามหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตี้สำคัญก็คือ วันนี้ได้รับการสนับสนุนน้ำชามาตวยนะครับ บ่ได้กิ๋นอันน้ำบ๊วยละนะครับ น้ำบ๊วย เดี๋ยวเฮาต้องตักอันตี้มันส้มๆ เข้าผสมให้หน่อยนะครับ วันนี้ได้กิ๋นน้ำชา เปิดหัว เปิดหัว มาครับ ทุกคน โอ้ย กิ๋นขนมเส้นนี่เนาะ มันแล้วแต่สไตล์นะ บางคนเปิ้นก็จะกิ๋นแบบน้อยๆ นิดๆ นะ แต่ปี้หนานเกิ้มว่ากิ๋นขนมเส้นนี่มันต้องตักโอ๊ะๆ นี่ มันต้องตักโอ๊ะๆ ทุกคน อื้อหือ ถ้าทำขายนี่คือบ่เหลือ บ่เหลือกำไรนะ <laughs> ผมจะว่าบ่เหลืออันน้ำ บ่เหลือคนนี้คือบ่เหลือกำไรนะ ถ้าเนี่ยจะอี้นะ ถ้วย 50 นี่มีคนซื้อก่อฮะ เนาะ สมัยบ่าเดี่ยวก็ถ้วย 50 แล้วเนาะ ขนมเส้นขั้นต่ำคือ 30 บาทละนะครับ
40
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ปี้หนานเกิ้ม อยู่บ้านเนาะ เฮาจะมีโควต้าได้แค่ถ้วยเดียวทุกคน มันก็แปลกเหมือนกั๋นเนาะ เป๋นละอ่อนนี่ได้กิ๋นหยังมันจะได้โควต้าแค่ถ้วยเดียว มันก็จ๋ำเป๋นจะต้องเอาข้าวนึ่งมาจ้ำเนาะ มันต้องมีข้าวนึ่งหื้อหน่อย มันก็จับเนี่ยก็ลำใบ้ลำบ่อนเนาะ เอาแจ่น้ำอีกทุกคน นี่ ก็จ้อนเข้ากะล็อกนี่นะ นี่ อร่อยอะ กำ กำ แต่เฮาเอามาจ้ำของเฮาเองเนี่ย เฮาบ่ต้องกั๋วว่าข้าวมันจะหน่วยจะใหญ่ อันจะย่อยเนาะ มันตกในนี่ก็ของเฮากิ๋นนั่นน่ะ แต่ถ้าเฮาจ้ำจะเอี้ยเนาะ กิ๋นกั๋นหลายคนจะอี้นี่ แนะนำว่าบ่ดีจ้ำเมินนะ จ้ำหมดได้น้ำก็ขจายออก เดี๋ยวคนกิ๋นตวยไปจะว่าหึเนาะ นี่ครับ ได้ตึงผักป้อม ต้นหอม ผักดอง ดอกงิ้ว จิ๊น เลือด ขนมเส้น มะเขือส้ม ครบ อื้อหือ อื้อหือ จะบอกได้คำเดียวว่าเจอดูครับ อื้อหือ อื้อหือ ขอสุมาอภัย กำนี้อาจจะบ่สุภาพเท่าไหร่ เอาใหม่ เอาตี้มันสุภาพสุภาพเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะกะล็อกหื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ได้ดูกั๋น แอบเผ็ดอะละ เฮ้ย ใส่อันพริกป่นเข้าไปแล้วก็เผ็ดขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะตะกี้มันลู่สีกลมกล่อมอย่างเดียวเนาะ แต่ถ้าคือแบบเยียะขายคือรสชาติตะกี้นี่โอเคเลยครับ ว่าเฮาจะได้กับพริกคั่ว กับแกล้ม ของแกล้มมันยังมีแหมก็
แคบหมู
แคบหมู หนังปอง พริกทอดเนาะ
แต่เฮาลืม
เนี่ย แต่ของเฮานี่คือบ่พร้อมครับ วันนี้บ่พร้อม แต่เฮาพร้อมเฉพาะทำน้ำขนมเส้นอย่างเดียว อร่อยทุกคน แล้วก็ขนมเส้นนี่เป๋นเมนูตี้มีทุกหน้างานนะครับ บ่ว่าจะเป๋นขึ้นเฮือนใหม่ แต่งงาน งานปอย งานศพ งานลา งานทุกอย่างนะครับ ขนมเส้นต้องมา บ่มาวันแรกก็มาวันสุดท้าย ถึงมี 2 วัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าส่วนมากเฮาอันเยียะหมูเยียะอย่างนี้เนาะ กระดูกมันเหลือ เลือดมันเหลือ เฮาก็มาเยียะน้ำขนมเส้นกิ๋นกั๋น ตะโหล ลำ ถ้าเรื่องขนมเส้นนี่ไว้ใจ๋ปี้หนานเกิ้มได้ มักแต๊เนอ ขนมเส้นนี่ผมยอมรับเลยว่าเป๋นเมนูแหมเมนูนึ่งตี้มีความหลากหลายทางรสชาติ แล้วก็มันอร่อยครับ อ่ะ นี่นะเปื้อนๆ กระดูกอะ เวลาเฮาต้มนะครับ <coughs> ต้มกระดูกรอเลย แล้วก็ปรุงน้ำมันรอเลยครับ ปรุงน้ำหื้อมันเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ปรุงหื้อมันได้รสชาติกลมกล่อมรอเลยครับ หลังจากตี้มันเปื่อยละนะครับ ค่อยเอาพริกน้ำเงี้ยวมาใส่ก็ได้ เพราะว่าพริกน้ำเงี้ยวสมัยบ่าเดี่ยวมันมีแบบคั่วแล้วนะครับ ดูนะครับ ความเปื่อยของมัน นะครับ แล้วถ้าเฮาไปกิ๋นขนมเส้นร้านไหนเปิ้นหื้อกระดูกมาแล้วมันเปื่อยๆ นะ ใจ๋เฮาใค่ไปตักแหมสักอันโง่สองโง่ปะนะกระดูกนะ ก็เคียมเนาะ เวลาอันร้านขนมเส้นขายอันน้ำเงี้ยวขายขนมเส้นนี่นะ ได้กระดูกแหมอันเนาะ อันเดียวนะ ปันเฮาเข้าอยู่หั้นนะครับ นึกว่าเฮาเป๋นอันนั้นก้าเนาะ นี่กระดูกเฮาแหมอันเข้าอยู่หั้นนะ สิ่งสำคัญของน้ำเงี้ยวตี้ขาดไปบ่ได้เลย แหมอย่างนึ่งก็คือบ่าเขือส้มนะครับ บอกเลยว่าน้ำเงี้ยวขาดบ่าเขือส้ม มันจะบ่มีกลิ่นเฉพาะเลยเนาะ ตี้จริงกลิ่นน้ำเงี้ยวเนี่ย แต๊ๆ เนี่ยมันจะมีกลิ่นของบ่าเขือส้มอยู่ในน้ำนะครับ แต่บางร้านแต๊ๆ เปิ้นก็บ่มีนะ เฮาก็บ่ว่ากั๋นเนาะ แล้วแต่สูตรใผสูตรมัน แล้วแต่คนไหนชอบนะครับ แต่ถ้าใผอยากแบบรสชาติเหมือนตี้ปี้หนานเกิ้มเนี่ย ลองทำดูครับ แล้วก็เอาสิ่งตี้ปี้หนานเกิ้มแนะนำลองไปทำดู ส่วนรสชาตินั่นก็ต้องชิมหลายๆ ตี้หลายๆ ตาง แล้วเฮามาปรับของเฮาว่าเฮาชอบรสชาติแบบไหน คือ เฮ้ย ข้าวกำน้ำกำ คนเฒ่าบอกว่าจะเป๋นเยียะอั้น นี่ ห้ามกิ๋นข้าวกำน้ำกำ เดี๋ยวมันจะอิ่มจะกัดเหียก่อนนะ <coughs> แต่น้ำอันนี้บ่มีปัญหาครับ ก็แปลกเหมือนกั๋นเนาะ น้ำนี่กิ๋นได้สุดคืน มันตึงบ่ฮู้สึกกัดเนาะ แต่มันบ่เหมือนเดิมแต่อันน่ะ อร่อย เอาเต๊อะ เอาหื้อเสี้ยงเหีย เดี๋ยวจะกิ๋นอยู่นะครับ ถ้วยนี้นะ เดี๋ยวจะกิ๋นกับข้าวอยู่นะ กิ๋นกับแม่บ้านนะครับ ต๋อนนี้ขออนุญาตโซ้ยหื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ได้กิ๋นข้าวไปพร้อมๆ กั๋นก่อน ขนมเส้นมันก็จะมีเส้นอยู่สองประเภทเนาะ ก็มีเส้นใหญ่ เส้นก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้น แต่สมัยบ่าเดี่ยวนี้ก็มีแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ <coughs> ใส่หมี่เหลืองก็มี ใส่หมี่ขาวก็มี ใส่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวก็มี แล้วแต่ความชอบ สมัยปี้หนานเกิ้มเป๋นละอ่อนนี่บ่มีนะครับ ขนมเส้นนั้นเส้นเล็กนี่บ่มีนะ มีสองเส้นนั้นนะ คือเส้นขนมเส้นกับเส้นก๋วยเตี๋ยว อย่างตี้บอกก็คือ หมูสับ <coughs> ต้อง หมูสับต้อง หยังก่อ ต้อง
ติดมัน
ต้องหมักตวยเนาะ หมักบ่ปอ ต้องเป๋นหมูสับหรือหมูบดตี้มีมัน ถ้าเป๋นหมูแต๊ๆ มันจะด้างล้ำไป นะครับ แหย่มัน <coughs> ได้ข่าวว่าอันหยังก่อ ปี้น้องเมืองพานไปโละเห็ดถอบตี้อันเจียงม่วนนี่กะ แต่เจ๊าเปิ้นเล่ากั๋น 10 กว่าคน
ไปแล้วเนาะ
หลงดอยเจียงม่วนว่ะ
แม่นเลย
ฮู้จักดอยเจียงม่วนน้อยไปนะครับ ดอยเจียงม่วนนี่มันขึ้นไปบ้านหลวง ออกเมืองน่านปู้นได้เลยนะครับ มันเป๋นเทิม เป๋นเทิม เป๋นเทิม มันสามารถออกจังหวัดน่านปู้นได้เลยนะ จังหวัดอำเภอเจียงม่วน จังหวัดพะเยานี่นะ นะครับ นับได้นับไปเน่อ ปี้น้องเมืองพาน ปี้น้องเจียงฮายเฮานะครับ ซื้อเอาเต๊อะเนาะ มะแลงนี่ไปผ่อละ กิโลต๋าจั่ง 190 ทุกคน ถูกอย่างเป๊อะนี่มันเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ผ่อในข่าวอะหยังก่อ เห็ดถอบกัมพูชา เข้ามาบ้านเฮาคึกคักแล้วครับ แต่ถ้าอันพม่าเปิ้นบ่รบกั๋นนี่ เห็ดถอบพม่าก็จะเข้ามาเหมือนกั๋นละเนาะ
คนพม่าเปิ้นกิ๋นกั๋น
อื้อหือ โคตรดีทุกคน อร่อยมาก บอกได้คำเดียวว่า เดี๋ยวมีต่อ มีต่อ เนี่ย ต่อถ้วยน้อยเนี่ย อ่ะ ทุกคนก็หมดถ้วยครับ นี่เหลือแต่กระดูก เดี๋ยวจะเค้า แล้วก็เหลือน้ำมันเนาะ ปิดจ็อบด้วยข้าวนึ่งโอ๊ะโอ๊ะ นี่นะครับ ข้าวนึ่งโอ๊ะโอ๊ะ เหียสักกำ อื้อหือ กระลอกคำถ้วย นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ช่องครัวอยู่ดีกินหวานเฮาตวยนะครับ รวมถึงติดตามเพจเฮาตวยนะครับ เพจครัวอยู่ดีกินหวาน ติดตามปี้หนานเกิ้มตวยในเฟซบุ๊ก สุรพงษ์ ดงดัง ติดตามกั๋นตวยนะครับ ทุกช่องทาง เฮาจะลงคลิปกระจัดกระจายกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อหื้อปี้ๆ เปิ้นๆ ได้ติดตามกั๋น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มีเมนูหยังแนะนำมาได้ เยียะได้จัดหื้อทันทีครับ ลาปี้ๆ เปิ้นไปก่อนครับ อร่อย